สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไมมาทำไมมาแกะวอลนัทเพื่อนๆ แกะวอลนัทไว้ให้พี่หมื่น <laughs> ก่อนจะกลับเมืองไทยว้ายยิ้มออกแล้ว <laughs> จะได้กลับเมืองไทยแล้วเพื่อนๆ แกะวอลนัทไว้ให้ มันจะหมดพอดีแหละ เออ นู่นวันนี้แดดออกนะนู่นอากาศข้างนอกแฟนยายไปเอาฟืนนู่น เดี๋ยวถ่ายให้ดูแป๊บนึง ดูอากาศข้างนอก แต่ก็ดีแป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็มืด <laughs> เออวันนี้ดีนะ แต่ว่าดีนานแค่ไหนไม่รู้ ไหนล่ะแฟนยายไปคนฟืนอยู่ทางไหนไม่รู้เนาะคนฟืนใส่บ้าน แดดมันส่องเนี่ยเห็นไหมยายก็เลยต้องนั่งบัง เออ ได้แล้วได้ทุกอย่างแล้วทีนี้เรากลับเมืองไทยอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเอออุ้ยปวดหัวมาหลายวัน เห็นแต่ยายทำคลิปทำอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่ายายเก่งเด้อยายก็ทำไปมั่วๆคือเราเคยทำแต่อย่างนี้เราก็ทำแค่อย่างนี้อย่างนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันทุกวันเนาะก็ไม่ใช่ว่าเก่งแต่ว่าไปพอไปทำอย่างอื่นไม่ทำไม่เป็น เนาะแต่ก็ดูเขาสอนนั่นแหละไอ้ไทยพัฒไทยอะไรเขาสอนใน YouTube ก็ ดูนั่นแหละ แต่ว่าก็ยังว่าแหละเห็นเขาบอกว่า คิว อาร์ code ต้องไปสแกนแล้วก็ต้องเอาไปวางอะไรเงี้ยขอไทยพัฒน์ ไอ้สแกนยังไงล่ะทำไม่เป็นอีกยายน่ะโอ้ยแล้วก็อยู่เมืองนอกเขาก็บอกว่า เขาจะมีแอปแอปของเขาอยู่เยอรมันนะแอปของเขาแบบว่าไอ้ใบฉีดวัคซีนเราก็สแกน คิว อาร์ code เวลาไปไหนเราก็เอาแต่เอาแต่โทรศัพท์ไปไม่ต้องเอาไอ้ใบสีเหลืองๆไปเนาะ ติดตัวไปไหนก็แล้วแต่ ให้เราก็ ลองจิ้มจิ้มมั่วมั่ว <laughs> ทำตามเขา เออมันก็ไม่มีไอแอปที่เขาไอ้นั่นนะ เออเขาก็เลยบอกโทรศัพท์เรามันใช้ไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้ว่าถามเขาอีกทำแบบโง่ๆนะแบบว่า เออเนี่ยโทรศัพท์เราของไทยเออเอามาใช้ <laughs> ถามเขาถามแบบโง่ๆเลยบางคนเขาก็บอกเขาก็ของไทยแต่ก็ใช้ได้นะอะไรอย่างนี้ เออพอถามเขาอีกเออโทรศัพท์ไทยเนี่ย เออมาซื้อซิมอยู่นี่ใช้ได้หรือเปล่าว่ายายโทรมาเอามาก็มาใช้โทรไม่ได้เนาะใช้แต่ Wi-Fi ในบ้านนะเออก็ถามเขาแบบถามแบบโง่ๆนั่นแหละว่าโทรศัพท์ไทยเนี่ยเอามานี่ซื้อซิมที่นี่ใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยายนะปวดหัว ผลสุดท้ายไอ้ไทยพัฒน์นี่ก็ ตอนแรกก็ ว่าจะให้ร้านที่เขาจองตั๋วเครื่องบินโอ้ตั๋วเครื่องบินแพงมากได้เล่าให้ฟังยัง เล่าอะไร <laughs> คุยไปวกไปเนี่ยอะไรยายไม่อยากคุยอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะดราม่าอีก <laughs> ตั๋วเครื่องบินเนี่ยแพงโอ้ยโคตรแพงเลยคนเดียวแพงกว่าไปกลับสองคนอีกอะเออ เฉพาะตั๋วนะยังไม่เกี่ยวค่าโรงแรมโรงแรมมันก็แพงอยู่แล้วเนาะอืมเฉพาะค่าตั๋วนะแพงกว่ายายไปกลับสองคนกับแฟนอีกเนาะเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้ สี่หมื่นห้าหมื่นแล้วนะ <laughs> ตั๋วเครื่องบินไปกลับคนเดียวเฉพาะตั๋วนะสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นนี่แหละแล้วไหน ค่าตรวจโควิดค่าโรงแรมก็แพงอีกเนาะเพราะเขาบวกค่าตรวจโควิดบวกอะไรอีกเนาะโอ้ ก็มาไอเรื่องไทยพัสเนี่ยมาปวดเออเรื่องตั๋วเครื่องบินจบไปแล้วอันนั้นก็คือแต่ไอไอไทยพัสกรอกไทยพาสนี่แหละทำไม่เป็น ไอจะกรอกเองก็เออถ้ากรอกได้แล้วทำยังไงเขาปริ้นเขาปิ้นปริ้นไอใบเอกสารยังไงเราไม่มีคอมไม่มีที่ปริ้นปริ้นอะไรโอ้ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขา เออเออน้องสาวรู้ว่าน้องสาวทำเป็นแต่ก็ เออทำยังไงถ้าน้องสาวทำให้แล้วเขาส่งมาให้แล้วเราจะมาปริ้นปริ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ เออจะให้ร้านเออขายตั๋วก็ไม่เคยทำแต่เพื่อนที่ไปด้วยกันก็ให้ร้านขายตั๋วทำให้นะป่านนี้ก็ยังไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาแฟนเขาต้องรอวีซ่าจะกลับอยู่แล้วยัง ยังไม่ได้อีกเออ เกเออไอคนที่ไปด้วยนั่นก็ปวดหัวปวดกว่ายายอีกนะอืมขณะวีซ่าก็ตอนแรกนัดตอนแรกนัดไปเอาวีซ่าแล้วผลสุดท้ายเขามาเปลี่ยนกฎใหม่ให้ทำเองผ่านออนไลน์อะไรอะไรเงี้ยไอคนไม่ค่อยเป็นนะปวดหัวสิเนาะไปรับเองมันง่ายอยู่แล้ว เออมาเลื่อนมาให้ทำออนไลน์อะไรเงี้ย ยังไม่ได้เลย ก็ให้ร้านขายตั๋วเครื่องบินทำให้ร้านขายตั๋วเครื่องบินก็ครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยทำเนาะ อืม ยังไม่ได้เลย นอนไม่หลับจริงๆแล้วโอ้ยมันกระวนกระวายเนาะยายสบายแล้วทุกอย่างแล้วพูดถึงเรื่องปลิ้นปลิ้นปิ้นปิ้นอะไรเงี้ย ไอไอคน เออคน คนที่ ยายให้เดี๋ยวพูดก่อนเดี๋ยวโทรน้องน้องสาวยายเออถ้าฉันให้เธอทำให้ทำได้ไหมบอกทำได้อ่าแล้วทำให้แล้วทำยังไงล่ะจะส่งมาให้ยังไงน้องสาวเขาก็ น้องสาวก็บอกว่าเออเดี๋ยวก็ส่งไปให้แล้วยายก็ส่งส่ง ลิงก์ไปให้คนที่เขาปริ้นให้อะไรเงี้ยพอเขาพอน้องสาวบอกว่ามาอย่างนั้นเฮ้ยเออทำไมมันง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยเออเออ นั่นแหละเพราะว่าเออเออให้น้องสาวทำให้น้องสาวลงให้บางคนรอเป็นเจ็ดวันเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ย <laughs> ยังไม่ถึงวันหนึ่งเลยได้แล้วไอ้ไทยพัดยาย ไวมากพรวดพราดพรืบเลยเนาะเออนั่นแหละน้องสาวก็ส่งลิงก์มาให้ยายพอส่งลิงก์มาให้ไอเราก็เออส่งไปให้คนมีคนเขาเล่าให้คนเพื่อนที่ในหมู่บ้านอะไรฟังเขาบอกว่าเออเขาปิ้นให้ได้เขาปิ้นให้ได้เออไอเราพอน้องสาวส่งมาให้ปุ๊บไอเราก็ส่งส่งเหมือนกับส่งไลน์ไปให้เนี่ยส่งลิงก์ไปให้เขา <laughs> ส่งส่งลิงก์ไปให้เขา เขาก็ทำไม่เป็นอีกไอ้ส่งลิงก์ไปให้เขาทางไลน์เออทางไลน์หรือทางเออทางไลน์นั่นแหละ ไอ้เขาก็ทำไม่เป็นอีก <laughs> ใครไม่เป็น ยายก็เลยเออจริงๆเขาก็ถ้าเขาทำถ้าคนเขาเก่งเนาะเขาก็เอาลิงก์ส่งไปในอีเมลของเขาเขาก็ปริ้นมาให้ยายได้เนาะเออเขาทำไม่เป็นเออยายก็เลยขอเบอร์อีเมลเขาก็ส่งไปให้เขาอีกในอีเมลเออนั่นแหละเขาก็เลยปริ้นมาให้ยาย มามาเสียบไว้ให้ในข้างข้างข้างนอกในในกล่องจดหมายเนาะอืมช่วงนี้ช่วงนี้ไม่พบพบปะใครนะช่วงนี้ เออระวังเพราะว่าก่อนจะขึ้นเครื่องต้องไปตรวจโควิดอีกเพื่อนๆเออนั่นแหละก็เลย ไม่พบปะใครในช่วงนี้กักตัว <laughs> กักตัวอยู่บ้าน กักตัวจนถึงวัน วันไปตรวจโควิดนั่นแหละ แต่ว่าต้องไปซื้อของอีกแต่ร้านร้านร้านอะไรอะไรเขาก็ปิดเยอะนะเพื่อนๆส่วนมากก็จะขายจะเปิดแค่ร้านขาย ของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมอะไรโอ้โหโมโมสยาวเลยเพื่อนๆ <laughs> นี่อย่าบอกแล้วว่าให้ยายโม <laughs> โอ้ไม่ไลฟ์สดคุยกันดีไหมเนี่ยเออเขาปิดเขาเขาเขาปิดก่อนได้ไหมไลฟ์สดดีกว่าเออเออ มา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  <laughs> เดี๋ยวขอปิดก่อนอันนี้ปิดก่อนเดี๋ยวยายทำอันนี้เสร็จแล้วยายจะไปพาไปทำกับข้าวกิน วันนี้จะกินวันนี้จะกินไอ้นั่น หมูยอเอ้ยหมูยอเออหมูยอนั่นแหละ เออก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเนาะเดี๋ยวขอทำก่อนเด้อ แกะเอ่อวอลนัทเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแกะกระเทียมเพื่อนๆจะเจียวกระเทียม ไปทำเอ่อ ก๋วยจั๊บ จะจะเจียวเยอะๆเลยเนาะ ไหนๆก็จะเจียวแล้ว กระเทียมเราเองนะคะ ปีนี้ก็ปลูกไว้แล้วนะคะปลูกตั้งแต่เดือนตุลานะคะเพื่อนๆปลูกไว้ตั้งแต่เดือนตุลาเดี๋ยวมันก็ โตเองขุดขุดถมถมทิ้งไว้ได้รดน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ตั้งแต่ปลูกมา ถ้าถ้าถ้าได้รดก็ไม่เกินหนึ่งครั้งที่รดนะกระเทียมที่ยายปลูกตั้งแต่ตุลา อาจจะรด วันแรกที่ ไม่ได้ไม่ได้รดหรอกคิดว่านะ ขุดขุดถมถมทิ้งไว้ รอถอนอย่างเดียว รอรอถอนหญ้ารอถอนหญ้า กว่าจะได้กินถอนหญ้าหลายรอบอยู่ นะ เดี๋ยวเขาแกะก่อนเด้อ มาจะตำเอาไม่รู้ว่าจะตำแหลกหรือเปล่าเพื่อนๆเพราะว่า ยายไม่ค่อยชอบไปปั่นนะพอปั่นแล้วมันเล็กอะชิ้นมันเล็กๆอยากได้ชิ้นใหญ่ๆเนาะ เรามาดูกันว่าจะตำแหลกหรือเปล่า ได้อยู่เพื่อนๆครกครกนี้มันได้อยู่ ครกครกไม้ บางครกมันลื่นเนาะ อันนี้ได้อยู่ นี่ได้แล้วเพื่อนๆนี่ตำเอามันไม่ค่อยละเอียดเนาะ เจียวไว้กินเล่นๆนะ พอดีมันเยอะไงเพื่อนๆเอาไว้เดี๋ยว นานเข้ามันจะงอก เนาะเนี่ยมาตำเจียวใส่กระปุกไว้อย่างเงี้ย นะคะ เจียวน้ำมัน น้อยๆ มาเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้แฟนเอ้ทำให้แฟนยายกินก่อน เนาะ ของเราเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลัง เนี่ยนะคะ ทำให้แฟนยายก่อน ของเราแล้วค่อยเอาทีหลัง นี่ ถ้าของเรา จะกินเป็น ก๋วยจั๊บนะคะนี่บีบมะนาวใส่ปรุงรสหน่อยเดี๋ยวใส่น้ำตาลให้หน่อย เปรี้ยวเปรี้ยวหวานเค็ม กินกับ นี่ มันฝรั่ง ถ้าเป็นเราก็กินกับข้าวเนาะ อืม ปรุงรสเดี๋ยวเอามะนาวไอ้น้ำตาลใส่หน่อย น้ำปลาหน่อยนึง นี่นะคะ ไป เอาไปเสิร์ฟเดี๋ยวของเราค่อยว่ากัน อันนี้ก็คือเนื้อจากกระดูกหมูเนาะยายเลาะออกเนาะเพราะว่าจะได้กินง่ายๆ น้ำเชอรี่ นี่นะคะเจียวกระเทียมเสร็จแล้วเพื่อนๆมา ทีนี้มาทำกับข้าวเรา ต่อ ก๋วยจั๊บ นี่นะคะก๋วยจั๊บ ยายไม่ใส่น้ำซุป วันก่อนทำใส่น้ำซุปของเราเองมัน แบบว่ารสมัน <laughs> มันจัดเกินนะเพื่อนๆยายก็เลยเอาแบบ น้ำซุปเรานิดหน่อย ของเขามันมีน้ำมันมีผงน้ำซุปให้เราแล้วเนาะ ใส่ลงไป เอากระดูกหมูใส่ลงไป ใส่ผักลงไป หมูยอลงไป แบบง่ายๆนะคะ เส้นคราวนี้ยายไปล้างน้ำหน่อยนะคะ ไม่ให้เขา หนืดๆนี่ เดือดแล้วใส่เส้นลงไป นี่ก็รอกิน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เทียมเจียวของเขาให้มานะคะ อันนี้ก็พริกของเขาให้มา เดี๋ยวเรามาเติมของเราอีกถ้ามันไม่เผ็ด กระเทียมเจียวก็เดี๋ยวค่อยเติมของเราอีก นี่ บีบมะนาวใส่หน่อย อร่อยแล้ว อยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกได้กินอาหารไทยโว้ย อากาศหนาวๆเพื่อนๆเอ้ย นี่นะคะ มาเด้อ ไม่กินให้ดูนะคะโมเตโมแกะวอลนัทโม คลิปยาวแล้ว ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินกับข้าวโชว์นะ กับข้าวมันไม่เป็นตาโชว์ อืม เดี๋ยวชิมก่อน อืม เป๊ะเวอร์เลยอะเพื่อนๆ อืม นี่นะคะ ไปยายขอไปกินก่อนนะคะ อืม แค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึงคิดถึง ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ หมูยอก็ทำเองนะคะเนี่ย